การสู้รบบริเวณชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดตากยังคงไม่สงบลงไปนะคะ ทหารของเมียนมายังคงสู้รบกับกลุ่มกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลังพิทักษ์ประชาชนบริเวณพื้นที่ชายแดนต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะการใช้ปืนใหญ่ต่อสู้กัน เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายกะเหรี่ยงเข้ามายึดค่ายทหารค่ะ ทหารเมียนมาจากฐานที่มั่นอุเกรคี บ้านอุเกรคี ในอำเภอสุการี จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมา ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก ใช้อาวุธปืนคอ ยิงเคลียร์พื้นที่นะคะ ทำให้มีเสียงดังได้ยินในฝั่งไทย เป็นการป้องกันไม่ให้สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู และกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ บี จี เอฟ เข้าไปยึดค่ายทหารเมียนมาได้ค่ะการสู้รบที่เกิดขึ้นทำให้ชาวกะเหรี่ยงได้รับความเดือดร้อนนะคะ ต้องหนีห่างออกมาจากพื้นที่ มีรายงานผู้บาดเจ็บ สี่ คน และมีรายงานว่ามีกระสุนปืนล้ำเข้ามาตกในเขตไทย สี่ นัด แต่เป็นพื้นที่ป่าจึงไม่มีรายงานความเสียหายค่ะ ล่าสุดฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมายังคงพยายามบุกยึดค่ายใหญ่ของทหารเมียนมาให้ได้นะคะ นอกจากนี้ยังส่งกำลังทหารวางระเบิดบริเวณสะพานผ่าเชาอยู่ห่างจากปั๊มจำหน่ายก๊าซประมาณ ร้อย เมตร ในเส้นทางเมียวดีกอกะเหล็ก และห่างจากชายแดนไทยไปประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุทหารเมียนมาได้เข้าไปในพื้นที่พบชิ้นส่วนระเบิดและรอยแตกร้าวของสะพานค่ะ